ไป นะฮะต่อหลังจาก ไปซื้อสองคันนี้มานะครับ สองพันนะคู่นี้สองเอ้ยสองพันห้าคู่นี้นะฮะ เราก็เลยว่าจะขาย ให้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันก็วิ่งออกมาประมาณโลนึงอยู่เถียงนา ฮะ ฮะ ยังไง ฮะ โอ้มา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 เป็นตากัดฮะ
กัดออกมา
มันครบเลยสิวะ
เตะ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 
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เตะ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 
เต้เต้ เต้หรือเตี้ย
เตะเตะสิว่าเตะกัดออก
เต้ โอ้ย
นี่กันกูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าของ เจ้าของกับอันนี้บ่อนั่นดิ
มาคนละอย่างเนาะ
ไปเบิ่งเอา
โอ้อยู่หน้าบ่
เฮ้ย
โอ้ย
เนาะกูได้สิไปมักเนาะหมาไหม
ไปมึงเอาเดี๋ยว คันนี้ละ
สองคันเลยบ่
ว่าคันเดียวครับอันคันนึงน้องไม่ป้าหรอคันนึง
หน่วยขายแล้วแล้วของไม่ป้า
โอ้ยคันเงี้ยมันมันมันละเขาบอกว่าขายแล้วคันนี้ผมบอกแล้วว่าขายคันนี้มันขี่ได้อยู่ให้ขี่ได้สองคันไง
เตะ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 
เฮ้ยเต้ห่วย
ประกันประกันประกัน
เบิ่งเขาก็ซ้ำไหนแล้วเบิ่งอะไรเจ้าจะขายยักบาทคันใดนี่
คันนี้นี่นี่นี่เออคันนี้ละ
คันเหลี่ยๆนี่บ่
คันดับนี่
เออ
คันนี้
แม่นผมซื้อมาสองพันห้า
อันนี้คันนี้
คันคันนี้มาขายของเมียป้าคันเฮียนมาหลังมาหันละ
โอ้บ่ขาย เทน่าเจ้าจะขายยักบาท
ฮะ
เจ้าจะขายยักบาท
ห่วยไปแหกบาท
ขั้นนี้ขั้น
ให้พันเดียวนั่นแล้ว
โอ้ยพันเดียวนี่ผมซื้อมาสองพันห้าเลยสองพัน
โอ้เซ่ โว้เจ้าจะเอาสอง ฮะ
ผมชี้ได้อยู่แม่คันนี้แม่ผมไม่เห็นอย่างนี้
ขี่ได้
ชี้มาจอดนี่ซื้อซื้อมาแล้วมาจอดเลย
กูมีน้ำมัน
แม่น
เออมันจอดได้มันผมเอาไปลื้อคือเก่าแล้วครับ
เออ
มันเอาไปให้พ่อค้ามันบ่คือเอาไปขายให้คนเด้
แม่นครับ
บ่ได้ขายให้คนใส่หน่อย
เออ
บ่ได้ขายเลยครับพันเดียว
ครับ
เอามาเฮียนมามันมืดเงินมันขายดีมันซื้อ
แม่นครับ
คันแม่ป้าเฮียนแม่ป้าอันนี้ก็ของแม่ป้านี่คันนี่หลังมาหันละ แล้ว
แต่สองพัน
แล้วบอกมาเอาหรอกคันนี้
ขายไม่ได้หรอกผมไปไม่ได้หรอก หมดเงิน เอาพันสองไปถ้าจะขาย
โอ้ยว้าวแล้ว
ถ้าสองพัน <laughs> ไปไม่ได้หรอกผมเอาไปกันซ้ำเอาไปขาย ให้เงินไอ้เจ้าซื้อ
มาให้บักลาที่เพราะอะไรกันนี่
ไป
มันถอดแม่เรา
ไปแล้วครับผม
ครับครับ
ครับผม
บ่ให้บ่ให้เกินพันไปหรอกที
ให้พันสองอยู่
เราพันสอง
ครับ
จักรยานเพียง
เอาจักรยานกับแพงกว่าหันอยู่ว่าท่าน
รถเกี่ยวสองคันนี่ยังเดียวมาติ
แมนครับ
ว้าเจ้า
เอา อยากได้สองพันห้องโกโก้อยู่ ซื้อไปทำไม เอาไปขายก็อยู่พัน ผมเอาไปขายก็พันกว่าบาทพันเดี๋ยวไปดูกันนะฮะคลิปหน้า นะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ นะฮะสองคันนี้ ไอ้สองไอ้อะไรนะ สองคันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไป ขายนี่ซื้อมาสองพันห้านี่เครื่องรถหม้อน้ำนี่ นี่ฮะมีอะไรแต่งด้วยนี่มีขอบโลด้วยนี่
โอ้ยเครื่องความไม่ถึง
เออนี่ลูกสูบใหญ่ๆนี่ ซื้อมาสองพันห้า นะฮะ มาไหมปะ
เอาไปซะเนาะ
โอ้เอียงทับไปทั้งหมดเลยบ่มีตกไง หรือกาบมันจะแตกปะ
ครับแตกได้
ฮะ
กาบใช้กาบมันแตกวะ มันตัวนี้ยังใช้กันแล้วมันแตกมั้ง
อืมฮะ มัดไว้ก็ได้ตัวขี่เร็วกว่านั้นปะ เอียงเอียงได้ปะทางไหน โอ้ยบ่เอียงดอก โอ้ยพ่อค้ามาย่านตะเปื้อนมาไหม นักเลงมานักเลงกลับนะครับผม ได้จังไหนเชี่ยจังไหนดูดิ ฮะ เชี่ยจังไหนก็ คือบอกมัดใส่กันรถนาย ใกล้ๆนึงนะฮะ อ่ะขายมันธรรมดาแหละครับพ่อค้า พ่อค้าก็อยากได้ถูกมีกำไรไปได้ก็ซื้อนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ส่วนคนขายเขาก็อยากได้เยอะนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายก็เท่าไหร่แต่ผมก็ขายก็ไม่แค่ไม่เกินพันกว่าบาทนะครับรถค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่ายกนะครับ เพราะว่าเรา ถ้าสมมติว่าซื้อสองพันเนี่ยเอาเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไหมเขาจะซื้อเท่าไหร่นะฮะ ค่าน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็ค่า โน่นค่านี่นะฮะจักรยานก็แพงกว่าว่าซั่น พออีกก็ถึกอีกครับ <laughs> จักรยาน จักรยานเขาต้องได้พอร้อยไหมล่ะ แต่สภาพเก่าๆ เอาจังไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่มาให้เบิ่ง
นี่มาใส่นี่เลยเดี๋ยว นี่ โอ้ยพ่อค้าไหมเอา
นี่
เออนี่ นี่นี่เออ เฮ้ เฮ้
มันบ่ไหล
โอ้นี่บัมโบมัมเบอร์ โอ้ยพ่อค้าไหมจังไหนวะ
มันบ่ไหลนะแม่เสียงมัน
มันบ่ไหลแล้วเนาะมันเป็นสินะมันบ่ไหลแล้วเนาะเอารถมัด อืมเอามอไซค์คันเดียวเบิดมือตายแล้วนี่ อ๋อเดี๋ยวมามัดเดี๋ยวไปคลิปหน้าเดี๋ยวไปชมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเลยนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่สองคันนี้ไม่มีเล่มนะเล่มอยู่สมุทรปราการนะครับ อันนี้ปะซื้อมาในราคาสองหมื่นห้านะ